สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าวาพาม่วนนะคะ ป้าวาก็ยังอยู่กับต้นไม้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆวันนี้ป้าวาจะพา เพื่อนๆมาแยก ไอเนี่ยสมบัติเศรษฐีเพื่อนๆดูสิคะสวยไหม เขาเป็นพุ่ม สวยงามมากเห็นไหมคะ ตระกูลอโกนิมาแล้วก็เขาชื่อว่าสมบัติเศรษฐีค่ะ รู้สึกว่าเขาจะขึ้นเป็นพุ่มสวยแล้ว ก็จะแยกเขาเรียกว่าขยายพันธุ์ สมบัติเศรษฐีนะคะ เป็นพุ่มสวยมากเลยนะคะ สวยเนาะ ป้าวาก็จะแยกไว้ ไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มัน อยากให้มันเป็นพุ่มแบบเนี้ย เวลาเขาเป็นดอกอ่ะเพื่อนๆก็ตัดดอกออกนะคะเนี่ย เพื่อนๆก็ตัดดอกออกเดี๋ยวป้าวาจะให้ดู แยกได้สามหน่อค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ ถึงแม้ฝนจะโปรยปลายแต่ว่าอากาศก็อบอ้าวเหมือนเดิมเนาะ ถ้าแดดกว่านี้ก็ร้อนนะคะ นี่ป้าวาตั้งใจไว้แล้วว่าป้าวาจะแยก คือตัวนี้ที่มันมีรากแล้วเนี่ย ได้ทั้งสามต้นเลยเห็นไหม นี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งแล้วนี่ก็ต้นหนึ่ง นี่ทางนี้อีกต้นหนึ่งแล้วก็จะปล่อยให้ หน่อเขาขึ้นนี่หน่อเขานี่คือตัวหน่อเขานะคะเนี่ย ป้าวาจะประมาณว่าป้าวาจะขยายพันธุ์นะคะ สายพันธุ์อโกดิมา สวยนะคะตัวเนี้ย ดูสิสวยๆยิ่งเป็นพุ่มยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆยิ่งเป็นพุ่มยิ่งสวยนะคะ ตัวนู้นก็ เป็นพุ่มเห็นไหม ตัวนู้นก็จะทำเหมือนกันแต่ว่า วันนี้ กระถางไม่น่าจะพอตัวนู้นก็เป็นพุ่มนะคะเพื่อนๆ อันนั้นชื่อว่ารวยรายวัน รวยรายวันนั้นน่ะอันนั้นป้าวาก็แยกแล้ว อีกตัวหนึ่งที่เห็นนี่ก็คือ เพื่อนเห็นไหม สองต้นนะอันนั้นน่ะพยายามแยกอยู่ อัญมณีแดงนะอันนั้นน่ะ อัญมณีแดง แต่วันนี้ ป้าวาจะแยกตัวนี้ จะแยกสมบัติเศรษฐีนี่ ดูสิเพื่อนๆเห็นไหมฝนมันปล่อยๆแต่ป้าวานั่งในร่ม นั่งในร่มนะ ต้นไม้ก็ ทำได้ไม่ถึงกับแฉะ นะคะ เดี๋ยวป้าวาจะทำการแยกแล้วนะคะ ใส่หมวกก็ร้อน จะเอาคัตเตอร์ตัด จะทำการแยก ต้องใส่แว่นนะถ้าไม่ใส่แว่นมองไม่เห็น หนึ่ง สอง สาม นี่ เห็นไหมคะ จะมีรากด้วยเห็นไหมเนี่ย ใบไหนที่ไม่สวยเราก็ตัดออกนะคะเพื่อนๆ ใบนี้ไม่สวยตัดทิ้ง ใบล่างๆเนี่ย ก็ตัดทิ้งเราจะไปเอาใบใหม่มัน เราจะไปเอาใบใหม่ นี่ นี่เห็นไหม มีราก ปลูก ฝนตกไปด้วยปลูกไปด้วยอย่างนี้แหละ ได้แล้วต้นหนึ่ง เพื่อนๆเห็นมันมีดอกไหม ตัดดอกมันออกเลยนะ นี่ เห็นไหมคะได้แล้วต้นหนึ่ง วางไว้ เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกต้นหนึ่ง อย่าให้มันโดนหน่อมันเด้อ โอ้อันนี้รากยาว อันนี้รากยาว ใบไหนที่ไม่สวยเอาออกเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาใบใหม่มันเนาะ ตัวนี้ก็กำลังจะเป็นดอกเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวป้าวาจะตัดทิ้งเลย ยังไม่โผล่เลย ให้มันโผล่ก่อน ทางนี้ได้อยู่ว่ะ นี่ ทิ้งเลย เอาใบใหม่มัน นี่ได้อีกต้นหนึ่งเนี่ย ต้นที่สอง ต้นที่สอง นี่ เห็นไหม ได้แล้ว ต้นที่สาม เขาเรียกอะไรขยายพันธุ์ ก็ว่าจะขยายพันธุ์มัน นี่ แล้วก็จะทำการปลูกวันนี้ ทีนี้ก็จะเหลือ แค่หน่อมัน เห็นไหม ทีนี้ก็จะเหลือแค่หน่อมัน เดี๋ยวป้าวาจะทำการปลูกแล้วนะทีนี้เพื่อนๆ เอาไอ้นี่เอาขุยมะพร้าวรองตูด เอาขุยมะพร้าวรองตูดแล้วก็เอาดินเทใส่ แล้วก็เอาดินเทใส่นะคะเพื่อนๆเนี่ยดินเนี่ย เทใส่ลงไป ปลูกไม่ยากแล้วเราก็เอาต้นไม้นี้ลงไป เห็นไหม นี่แล้วเราก็ปลูกไป ปลูกลงไปเลย ดูรากด้วยอย่าให้รากมันหัก หมุนให้มันได้ หมุนให้มันได้อย่าให้รากมันหักแล้วเราก็เทดินลงไป เทดินลงไปเลย แล้วเราก็กดนิดนึงนะคะเพื่อนๆอย่ากดแรงนะ กดนิดนึง เพื่อไม่ให้ต้นไม้มันล้ม กระแทกกระแทกลงนิดนึง เป็นอันเสร็จค่ะเพื่อนๆ เป็นอันเสร็จเห็นไหม ว่าปลูกได้3ต้นเลยเห็นปะ นี่ เห็นไหม เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะคลิปนี้ป้าวา ขอจบคลิปแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ คลิปหน้าเราจะมาปลูกอะไรขยายพันธุ์อะไรนั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะเดี๋ยวค่อยลุ้นกันต่อไปจ้า คลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ